ครับเกียรตินาครับพี่
จ้า <laughs> แต่แล้วลืม
ฟังอยู่ฟังอยู่
พี่แบบอึ้งเลยอ่ะอ้าวหายวับไปกับตา
นะฮะ เออก็เนี่ยมันแสดงว่าพี่ซื้อไง
ใช่ใช่มันเลยหายแวบแวบไปเลย
ใช่ป่ะมันเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วล่ะมันก็ขึ้นแล้วล่ะงั้นอ่ะ
ขึ้นเหมือนกันป่ะ โอ้
เออก็
เก่งเก่งขึ้นสองตัวขนาดตลาดตกตกนะคะ
อืมครับผม
อ่าเกียรติธนานี่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะพี่แป๊บหนึ่งนะ
พี่จำได้บาทยี่สิบ
ใช่ใช่
แนวต้านเนาะ
ใช่ครับประมาณเนี่ยเนี่ยน่าจะเห็นหนึ่งจุดสองอัพ
หนึ่งจุดสองศูนย์ อัพนะ
ครับประมาณนั้นครับผม
ใครที่ตามคุณอ๋องเมื่อเช้าเมื่อวานก็ตามต่อไปใช่ไหมคะ
ครับใช่
ค่ะ และ เอ็น ซี Housing ล่ะคะ
เอ็น ซี เอช ก
จากเมื่อ็เช้านะคะ
เอ้ยโอ้ราคา
บวกขึ้นมาห้าตังค์นะคะ
อืมโอ้เดี๋ยวนะ
พูดผิดเปล่า
พี่
แนะนำผิดเปล่า
ผมงงเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกผมเขียนผิดใน paper ผมอืม
เอาเอา <laughs> อ๋อง
สองบาทสองบาท เอ็น ซี แอล สองบาท
อ่า เอ็น ซี Housing สองบาทนะคะ
เออ
ตามต่อนะคะ
ครับอือฮึ ผมเขียนเป็นหนึ่งจุดสองผมเลยงงไงไอ้นั่นมันมันแนวต้านเกียรตินาอือฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็สองบาทพี่อือฮึ
อ่า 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 แล้วมีตัวไหนเพิ่มไหม
เอ็นซีเอช ตัวเพิ่มอะฮะตัวเพิ่มตัวเพิ่ม
จ้ะ หุ้นตกแล้วไม่สนใจเราจะหาหุ้นขึ้นนะ
เอาตัวเก่าก่อนแล้วกันพี่ยังไม่
โอเค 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 <laughs> เอาให้รอดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อ่าฮะก็ถ้าเห็นตัวไอตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวก็
เอามานั่งดูต่อ
อืม
เข้าสัญญาณพวกพี่หรือเปล่า พวกพี่เดี๋ยวนี้ทำสัญญาณละ
ถ้าถ้าเอาเอาตัวที่ราคาน้ำมันลงก็
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์นอกจากตัวสายการบินก็ผมยังชอบ อี พี จี นะ
นั่นแน่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
เฮ้ย หุ้นตัวนี้นะ
อืม
ตอนวันสัมมนามีอะไรเด็ดๆด้วยแหละ
แล้วครับเรื่องเรื่องไหนพี่
อืม เรื่อง อี พี จี นี่แหละ
หรอเด็ดเด็ดว่าเด็ดดีหรือเด็ดไม่ดี
เขา เขาบอกรอข่าว กิ๊บกิ๊บ
อ๋อก็นี่ไงรอข่าวนี่ไงก็ไปคุยกับจีนพันธมิตรจีนไง
อ๋อ กับกับ
ใช่ป่ะครับ
หุ้นเบอร์สองตัวนี้ อ่ะ เขามีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
อ๋อ
อันนี้เบอร์สอง
อ๋อเหรอแล้วแล้วเบอร์หนึ่งคืออะไรพี่
ก็รออยู่ขึ้นเหมือนกัน
เหรอ
อืม
คืออะไรล่ะตัวไหน
<laughs> อันนั้นๆอยากรู้ละสิ
ผมอยากรู้ที่ผมจะผ่านตาผมหรือเปล่าผมอยากมาเช็คเฉยๆ
อ๋อ หุ้นเบอร์หนึ่งฟอร์ด
อืม
ฟอร์ด
ฟอร์ดฟอร์ดเหรอ
เออ เออ
F O R T H
เออ แม่ของตัว F Smart น่ะ
อ๋อ
อุ้ยขึ้นด้วยแหละ
อืม
อุ้ยตกตก
ขึ้นขึ้นอืมแต่ระวังตกรถนะ
ตกตก พี่ตกแล้วเดี๋ยวเอาของให้หน่อยดิ
เข้าเข้าตอนเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ระวังระวังระวังดอยนะไม่ใช่พูดเล่น
<laughs> โทษที โอ๊ย ดูให้หน่อย ดูเทคนิคให้หน่อย ฟอร์ด ฟอร์ด
ก็ดีก็สวยครับก็น่าจะผ่าน แปดจุดเจ็ด แหละถัดไปก็ประมาณผมว่าน่าถึงประมาณเกือบเกือบสิบบาทอ่ะ
เออ เขาบอกขึ้นยาว
อืมยาวไปเหรอครับโอ้โหอืมก็ได้ได้ได้เข้าเข้าได้อยู่ครับ
อืม อ่า เขาได้อยู่ เขาได้อยู่
อืมครับมันเป็นลูกของอะไรพี่ตัวไหนนะ
เอาแม่ของ F Smart บุญเติมอ่ะบุญเติม
อ๋อเอสมาก็สวยนี่เอสมาก็ดี
อืม อ่า ของคุณเชียร์ F Smart
อืมครับนี่มี มี เก้าจุดสองถัดไป
อืม
เก้าจุดหนึ่งห้า
อืม
เก้าจุดสอง
อ่ะใครได้เมื่อวันจันทร์นะคะตามเข้าไปต่อนะ เก้าจุดสอง กับ สิบ บาทเนาะ
ครับ
ทางเทคนิคใช่ไหมคะคุณอ๋อง
ใช่ครับ
อืม อ่ะคุณอ๋องแกมีตัว อี พี จี นะฮะ
อืมครับ
เดี๋ยวลืมตัวของคุณอ๋องไป
ส่วน ครับ ส่วนตลาดก็อยู่อยู่เงี้ยไม่ไปไหนนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ อันนี้อาจจะมีอัปเดตแนวรับคือประมาณอยู่ที่หนึ่งสี่สองหก
เชิญค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่จดไว้ก่อน สี่สามหกใช่ไหมฮะ หนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่สองหก
หนึ่งสี่สองหกแนวรับนะคะ
อืม ครับ คือ คือถ้าพรุ่งนี้รับอยู่ก็อาจจะแกว่ง แกว่งแบบทรงๆอ่ะ ประมาณเนี้ยฮะ ด้านบนก็ถ้าจะดีสัญญาณจะ
ค่ะ
rebound อีกครั้งหนึ่งแบบ
อืม
ขึ้นได้ต่อก็ควรผ่าน หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ก่อน
อืม
ครับ ไม่งั้นก็อยู่อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยฮะ
อืม
แต่ก็เล่น trading ตัวเล็กๆได้
ค่ะ
ครับผม
อืม trading เล่นได้ หนึ่งสี่สองหกแนวรับนะฮะ
ครับ
อ่า อืม
แต่ถ้าหลุดต่ำกว่าก็ไม่ดีแล้วลงไปอีกสักสิบจุดก็คือ หนึ่งสี่หนึ่งหก
หนึ่งสี่หนึ่งหกนะฮะ
ครับ อือฮึ ตลาดก็ยัง ยังไม่ firm ว่าเป็นทิศทางแล้วก็น่าจะลงต่อ
อืม
อืม ครับผม ก็ trading ด้วยความระมัดระวังเล่นสั้น ไม่ถือยาว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ประชุมกนง.ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้ประชุมกนง.เอ่อ
ค่ะ
ผมตลาดมองว่าคงดอกเบี้ย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ดู ดูไม่มีนัยต่อตลาด
อืม
นะฮะ แต่ถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ย อันนี้แม้ว่ามันจะดีต่อตัวเครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่ามันจะไม่ดีต่อเซ็ตระยะสั้นจากตัวกลุ่มแบงก์
ค่ะ
แล้วก็เงินบาทอ่อนทำให้ต่างชาติขายหุ้นต่อ
อืม ค่ะ
ครับ ก็สรุปพรุ่งนี้ดอกเบี้ยก็คือมองไม่ทรงๆก็มีโอกาสอ่อนตัวได้
อืม
แล้วก็ให้ระวังกลุ่มพลังงานลงตามราคาน้ำมันดิบ
ค่ะ
นะฮะ สุดท้ายสุทธิแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรดีเลยพี่ว่าง่ายๆ
อืม
<laughs> ไม่ดีเลย
เซ็ตนะฮะ
อ่าฮะ ใช่ครับ ก็เล่นเหมือน
อืม
trading แหละครับ ง่ายๆครับ
จ้ะจ้ะอ่ะได้ได้อ๋ออ่ะ
อืม
อ่ะจะไป future เนาะถ้า trading ค่ะ
ฟิวเจอร์ก็เปลี่ยนมา short แล้ว
ค่ะ
สำหรับใครถือ long อยู่ผมให้ปิดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วน Open Short เนี่ย มันจะมีแนวแนวต้านระยะสั้นเนี่ยที่ เก้าสองหก
ค่ะ
และ เก้าสามศูนย์
ค่ะ
นะครับ ขึ้นมา short ตามแนวต้าน เก้าสองหก เก้าสามศูนย์ แล้วก็ เอ่อ ถ้าทะลุ เก้าสามสาม เป็นจุด stop loss
อืม ค่ะ
ครับ ส่วนด้านล่างแนวรับของตัว ซี ยู มี เก้าหนึ่งห้า และ เก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ครับ
อืม กรอบนี้นะฮะ
ครับกรอบนี้
ตอนนี้เก้าสองสาม เก้าหนึ่งห้า ก็ได้อีกเกือบสิบจุดนะ ถึงป่ะเจ็ดแปดจุด
ครับใช่ก็เล่น เล่นเป็นก็เน้นเน้น short ฮะแต่ว่ามันยังไม่รู้ว่ามันจะลงมี
ค่ะ
new low หรือเปล่าหรือว่าแบบแกว่งด้านข้างไปก่อนอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็เลยแบบเป็นเน้นเป็นแบบบอกจุดรับ
อืม
แนวรับไม่ได้ต่ำมากอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับผม
อืม ได้ค่ะ อ่ะหมด
ส่วนทองคำมันก็เฉยๆพี่ยังเหมือนเดิมเลยนิ่งๆเหมือนเดิมเลยประมาณ
ทองคำ
กรอบหนึ่งพันเก้าสิบเหรียญด้านบนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรียญแกว่งอยู่ตรงเนี้ยฮะ
กรอบบนนะ อืมกรอบล่าง
ใช่กรอบบนกรอบล่างก็คือแกว่งประมาณแค่อะไรเองอะสิบสิบช่วงสิบเหรียญอะไม่ไปไหนอะฮะ
สิบ ก็ ก็มาข้างล่างใช่
ครับใช่นะครับ
ก็พันแปดสิบไหมเหรียญกับพันเจ็ดสิบ
อืมพัน อืมตอนนี้ด้านล่างก็ประมาณหนึ่งพันแปดสิบเหรียญด้านบนหนึ่งพัน
อืม
หนึ่งร้อยเหรียญก็ประมาณยี่สิบยี่สิบเหรียญนะการแกว่งอะ
ค่ะ
ครับผมอือฮึก็มองแกว่งด้านข้าง
อืมอืม ค่ะ แกว่งด้านข้างเนาะ
ครับ
ทองคำก็ไม่มีอะไร
ต้องมันจะต้องรอทะลุกรอบใดกรอบหนึ่งก่อนภาพจะชัดเจนกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า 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 ได้ ได้ค่ะ อีพีจี
ครับประมาณนี้ครับพี่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร
ได้ตลาดก็
ครับ
ก็วอลลุ่มก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ สามหมื่น
อืมใช่ครับทีนี้ผมจะนี่แล้วเนี่ย
อืม อืม
ตบยุงเลยนะพี่นั่งตบยุงอยู่
ได้ ได้อ๋อง อ่ะ
ครับอืมตลาดเงียบด้วย
อืม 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 อ่ะ
ครับ
ก็จบไปไหมวันนี้
อะไรนะครับ
ประเด็นก็ไม่มีอะไรเนาะพรุ่งนี้
อื มอืมอืมไม่มีครับมีที่บอกไปก็พรุ่งนี้รอประชุมกนงแล้วกัน
อืม อืม ดอกกับไม่ดอกก็ไม่ ไม่มีผลอะไรนะ
อืมผมว่าเป็นแค่ระยะสั้นน่ะคือ
โอเค
ถ้าคงก็คือมองไม่มีระยะต่อเซ็ตแต่ถ้าลดอาจจะอาจจะมีแรงขายระยะสั้นเข้ามา
อืมอืม
ครับ
อ่ะ โอเค เอ๊ะ เอ่อ อ๋อ มันจะมีประเด็นข่าวนี้นะ ที่กระทรวงมหาดไทยอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าจะออกงบคนจนออกมาช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ จำนวน หกพันกว่าล้านบาทนะคะ
ครับ งบงบงบคนจน
ใช่ เขาพูดอย่างนี้นะ โครงการช่วยเหลือเกษตรกรและคนยากจน
แล้ว อ๋อแล้วเอางบใครมา
งบของกระทรวงมหาดไทย หกพัน กว่าล้าน
อ๋อ อ๋อมาช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็คน
พัฒนาอาชีพ
ก็คือโดยการแจก
ผลิตพืช ผลิตพืชพัฒนาอาชีพผลิตพืช แล้วก็ทำปศุสัตว์นะฮะ แล้วก็ทำประมงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ทำทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับ
แล้วก็โครงการทางด้านเกษตรเป็นต้นนะฮะ เจ็ดโครงการทางด้านทรัพยากรนะฮะ
ครับ
เขาเขามีงบชัดเจนแต่ละงบออกมาที่พี่พูดถึงนะคะ อย่างเช่น
อืม
งบโครงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมี สามสิบสาม กิจกรรมด้วยกันนะฮะ ก็ใช้งบยี่สิบหก
ครับ
ล้านบาทนะฮะ ประชาชนจะได้ประโยชน์
อืม
หนึ่งจุดสาม หมื่นครัวเรือนเป็นต้นนะฮะ นี่เป็นต้นนะฮะ ก็มีหลายหลายงบที่เขาจะเอาไปลงทุนให้กับทางด้าน
ครับ
ประชากรประเทศไทย
อืมครับก็ดีนะครับเพราะว่า คือรากฐานเราก็ก็ขึ้นอยู่กับเกษตรกรแหละนะฮะถ้าถ้าจากจากล่างขึ้นมาบนล่างมันเริ่มดีแล้วฐานมันเริ่มแน่นมันก็ทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นแหละ
สองล้านครัวเรือนทั้งหมดโครงการ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ่ะ อ่ะ
นะครับก็ต้องรอสักระยะหนึ่งสำหรับภาพเศรษฐกิจบ้านเรา
จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าตัวไหนจะได้ประโยชน์
ครับ เพราะว่าเดือนนี้มันจะมีมันจะมี จี ดี พี ไตรมาสสอง
ค่ะ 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 ที่จะออกมา
ของเราด้วยนะครับก็ก็ยังไม่ดีหรอก
จ้ะ
ครับอือ
เดี๋ยวเงิน หกพัน ล้านจะต้องกระจายให้ทันในเดือนกันยายนนี้นะคะ อ่ะ
ใช่ครับเพราะน่าจะสิ้นงบประมาณพอดี
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คงเป็น